ไปดี สวัสดีพี่น้อง มาเบิ่งครัวคุณเสื่อง คุณเสื่องเฮ็ดกับข้าวแลงมื้อนี้ สิอันเฮ็ดผัดกะเพราก่อนจักสิทอดหมู
สิผัดกะเพราหมูบ่เนี่ย
แม่น
ผัดกะเพราหมูกับทอดหมูอีกแล้วบ่
จ้า
มักกินแต่หมูเนาะคุณเสื่อง ครัวคุณเสื่องว่าติ ป๊าดสิผัดกะเพรานี่คือผัดหลายแท้คุณเสื่อง
ฮะ โอ
นี่ก็สิทอด
้ย สิทอดกับสิผัดนี่แหละ
เอาแซ่บๆเด้อจ้า ที่แรกว่าสิบ่ผัดกะเพราบ่แม่นบ่
ว่าสิบ่ผัดเดี๋ยวมันจักสิเฮ็ดจังไดกิน จักสิเฮ็ดหยังกิน
ครัวเพิ่นก็จะแม่นหยังต่อหยัง
ก็มีแต่ผัดกะเพรานี่แหละแนวอื่นก็บ่อยาก
ว่าสิย่างมาทางพี่ดอกมันจังอันน่ะ บ่บังแสงปานใด
ระดับแรกบัดนี้
ผัดกะเพราต้องสีเผ็ดๆแหน่ได้จั่งสิแซ่บ ใส่พริกแห้งบ่ฮะ
พริกแห้งนะเนาะ
พริกแห้งน่ะเนาะจั่งหอมเนาะ
พริกแห้ง
จริงๆคันมีพริกสดก็ตำพริกสดลงไปนำแฮ่งแซ่บ แซ่บแซ่บได้ผัดกะเพรานี่ คันผัดให้แซ่บปะติคันเค็มหลายก็กินบ่ได้คือว่าแหละเนาะ
แต่ต้องเจียวก่อนให้มันหอม
ผัดพริกให้หอมก่อนว่าติ
ผัดใหม่ได้ก็บ่เป็นกินอีกแล้วผม
ผัดกะเพราสูตรของคุณเสื่องจ้า
เจียวพริก
เพิ่นมักใส่พริกแห้งเพิ่นว่าใส่พริกแห้งแล้วหอม
กับกระเทียมมันหอมก่อน ลงได้เลย เนี่ย
บ่ได้แบ่งออกให้ในอันนั้นบ่ฮะ
แบ่งเลยเนาะ
แบ่งแล้วบ่ฮะ
ตอนนี้สิแบ่ง
อ๋อ
พ่อบ่ตอนนี้
ใส่ ออกอีกจักหน่อย เอาฝ่าวคนจักหน่อยสิเป็นก้อน ผัดหอมๆ <coughs> โอ้ยกินพริกเขาหูดัง <coughs> จามป้งจามป้ายเนาะ คนคนคนไม่ไหว คนแต่กระบี่ออกแน่อย่าให้หมูจับเป็นอันนั้นก่อนบ่แสบเด้ เพราะว่าเวลาห่อนหมูเพิ่นติดกันแล้วนะ
ติดเนาะเพราะว่าเฮาหั่นมันก็ติดออกมาอยู่แล้ว
ขยี้ขยี้ออกพัดพัดไว้ไว้โลด บ่แม่นขยี้หมูดอกขยี้กะละมังกะละมังอะไรกระทะ เว้าผิดเว้าถูก
เออ
ไฟแห้งบ่
ขอเรียงไฟขึ้นอีกจักหน่อยให้มันน้ำมันออกไว้
ผัดไปผัดมาจั่งใดก็น้ำในเนื้อหมูออกมา
เราก็ใส่เครื่องปรุงได้เลย
เบิ่งหั้นข้อยสิลองผัดแหน่ คุณเสื่องเบิ่งข้อยสิลองผัด
เอาผัดดู
จั่งซี้บ่
แม่น
จับดู หูกระทะค่ะ
หมูมันบอกไปสิไปจับไหลหมูมันหอนบ่หอน จับแขนมันแล้ว
ผัดกะเพราหมูหอมหอมพี่น้องเอ้ยหอมพริกแห้ง น่ะน้ำออกมาแล้ว
ไฟอ่อนอยู่บ่เอาไฟขึ้นอีกบ่
เฮ็ดเฮ้ยน่ะ
แม่นเพิ่นเนาะ
เขาหูดังเบิด หากอวยหน้านี้อยู่บ่ฟ้าวขึ้นหลายคุณเสื่อง ซ้ำหั่นล่ะไฟกลางล่ะ แห้งหลายกะ หมูแข็งเด้ มาปรุง ใส่เครื่องปรุงว่าติบัดนี้ สูตรคุณเสื่อง
สมบูรณ์ อันนี้คือสมบูรณ์
ซอสหอยพ่อ ซอสหอยลงไป ใส่อิหยังเขินหยังซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊ว
น้ำปลานิดนึง ย่านเค็ม ผงชูรสรสดีด้วย นี่ง่ายๆมือขวดขวดลงไปโหลด ใส่ซ้ำได้ก็ขวดลงไป <laughs> รสดีคือเป็นก้อนโคโลอยู่
นั่นแหละ ส่งเขาเร่เขาเร่เขาเร่
<laughs> รสดีเพิ่น
รสดีก่อน
นี่นี่นี่ <laughs>
ดูสิ
เอามือ เอานิ้วสี่ก้อลงโหลดเนาะง่ายขนาด น้ำตาลนิดนึงบ่ต้องใส่หลาย พอ
ยังแน่บัดนี้ เบิดแต่มันบ่
ขะล่นขะล่นบัดนี้
เหลือแต่กะเพราเนาะเสียดายอันชูรสที่ว่าเป็นก้อนหันละลายยัง
เอาคนโลดเดี๋ยวก็ถูกห่อนเดี๋ยวก็ละลายเอง
เด้
เบิ่งในกล่องอันกะเพราเจ้าขาวๆได้นะ
น่ะแน่ๆแหละ
เพราะว่าถือแสงเนาะ
มันถึงแสงขาว
แต่เบิ่งเจ้ายังออกหน้าขาวๆอยู่เด้เพราะว่าเช้าฮ้อนแน่แหละก็เลยหน้าใสออก ส่วงมื้อนึงดำ <laughs> ดำแดดเผา
ข่อยเช่าใส่อินอ่อนแน่ ก็ได้ขาวขึ้นมากขึ้น
โอ้ยเนาะตลกอีหลี ล้างแล้วบ่นี่ผัดกะเพราผัดกะเพรานี่
ล้างแล้ว มีแต่รอใส่โดด
กะเพราเก็บออกจากต้นสดๆเลยพี่น้องคุณเสื่องเพิ่น ไปเก็บมาบางหนึ่งเนี่ย
แต่ว่าลูกมันมักน้ำไม่ได้จักหน่อย
กะเพราใส่โลดหั่น เพราะว่าหมูผัดโดนหลายแข็งบ่แซ่บ
ข้อยจะเติมน้ำอีกเพราะว่า
บ่ พอแล้วส่ำนั้น
โอ้ มันมากินน้ำ
นั่นแล้ว ใส่ส่ำนี้พอดีได้น้ำ อันนี้ก็พอ เออ ผัดกะเพราใส่หลายขนาด
มันจั่งหอม
ส่ำสิเย็นปากเด้เนาะ
ผัดให้มันสุกเลยเนาะ
บางคนเขาใส่สี่ห้าใบเองได้ คุณเสื่องจะฟาดใส่เป็นกำ
โอ้ ข้อยมักกินกะเพรา
อันนี้ผัดกะเพราอีหลีอันนี้ <laughs> ใบกะเพราหลายกว่าหมูอีก
นี่แหละมันจั่งหอมกะเพรา คันเฮาบ่เอาน้ำนี่แฮงหอมเลยกะเพรา เพราะว่าให้มันแห้ง
ผัดกะเพราของแท้เนาะนี่เนาะ
แม่น จักหน่อยกะเพราสุกก็พอแล้ว
บางคนผัดลุ้นสิแซ่บบ่แซ่บ
นะ รอท่ากะเพราสุก
ลองซิมเบิ่งนะคุณเสื่อง
เจ้าซิมดู
บ่ เจ้าหั้นได้ซิม
ปากข่อยมันกินอันนั้นมา
ข่อยกินของหวานมามื้อนึงนะ
ข่อยกินของหวานของส้มพอ
เป็นแนวใด
ฮ้อน
คงจะบ่เป่าก่อนเนาะ เป่าก่อนติจั่งซิม มันฮ้อนโพด แซ่บแล้วบ่ เค็มบ่
ฮ
ะ
แซ่บแล้ว เค็มหน่อยหนึ่ง
ไปพ่อ พ่อซั่น ปิดแก๊ส ตักใส่ถ้วย ทอดหมูต่อบ่
สิทอดหมูต่อ
ผัดกะเพราแบบด่วน สีสันอาจสิบ่แซ่บ แต่ก็แซ่บเด้อจ้า บ่แซ่บก็แซ่บเอานี่ล่ะเนาะ ตักใส่ถ้วยเรียบร้อย จ้า ฝากติดตามชมคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ เข้ามาชมคลิปก็ฝากติดตามช่องสอนธิดาพาเบิ่งแหน่เด้อจ้า พุ้นหน้าคุณเสื่อง